สวัสดีค่ะ ดอกโบตั๋น สีสวยสวยด้วย หอม บ้านเขากำลังทำใหม่กำลังซ่อมแซมแต่ว่า ไม่เห็นเจ้าของ ถ้าเห็นจะขอดอกไม้เพราะว่า เขาขุดดอกไม้ตรงนั้นออกแล้วรถเหยียบจนพังหมด เห็นดอกไอริสเขาสีสวยสวยสีม่วง ตอนเดินมาส่งรอบแรกอะเห็นแต่คนทาสี <laughs> เดี๋ยวมาวันหลัง วันศุกร์หน้าจะขุดทิ้งยัง <laughs> อยากรู้อยากรู้ โอ้อย่าให้ขุดทิ้งเลยเนาะจะได้เห็นเข้ามาแต่วันจะได้ขอเขาเนาะ โอ้ยนกอะ ค่ำค่ำแล้วพี่น้อง แต่ว่าฉันน่ะ ก็ยังเดินอยู่ส่งซื้อพิมพ์นี่ ลูกไปทำงานร้านผัก แล้วก็ร้อนมาก ฉันก็เลยให้เขากลับบ้าน น้ำมาม่าไม่พอน้ำหมด ฉันเลยส่งคนเดียวค่อยๆส่งไปเรื่อยๆ เหนื่อยอยู่จ้ะ เหนื่อยแบบว่า ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกามาตั้ง10กว่าวันแล้วเนาะ แต่ก็ยังเหนื่อยอยู่ สงสัยจะแพ้เพราะว่าฉันอายุยังไม่ 60อะเนาะเขาบอกว่าหมอบอกว่า ก่อนฉีดหมอบอกว่า อายุต่ำกว่า60อาจจะแพ้ถ้าไม่สบายก็ให้กินยาแก้ปวดหมอบอก <laughs> หรือไม่ก็อาจจะปวดเมื่อยหมอบอกเนาะ แต่ว่าฉันเหนื่อยฉันไม่มีแรงเลย เหมือนกับว่า มันอ่อนเพลียน่ะเพลียแบบเพลียมากอะ เหนื่อยเล่นฮูลาฮูปทุกที่เล่นได้มากกว่า20นาทีไหม เล่นได้นานนาน เดี๋ยวนี้เล่นแค่10นาทีฉันก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่า ดีหน่อยเนาะ ดีหน่อยแบบว่าอยู่นี่มันไม่ร้อนมากจ้ะ นี่วันนี้ร้อนเพราะค่ำมีลมแล้วนี่ <sighs> วันนี้ร้อนดอกโอลี่นะโอลี่ก็ซื้อไอติมมาให้ <laughs> เขาไปตรวจโควิดไง เขาไปตรวจโควิดแล้วฉันก็มาส่งคอยเขาวันนี้ฉันส่งมากกว่าเขาส่งมากกว่าลูกแบบ ส่งช่วยลูกนะเนาะความสุขของลูกก็เลยอยากช่วยแบบว่า เขาส่งหนังสือพิมพ์ได้ เขาไปทำงานร้านผักเขาก็เอาเงินไปซื้อ อะไรรถจักรยานเขา ซื้อ จักรยานแบบว่าจักรยานซ่อมจักรยานแบบอยากให้ดีตกแต่งจักรยานอะไรแบบเนี้ยเนาะ เออ ฉันก็เลยยอมเหนื่อยให้ลูก มีความสุขแบบ <laughs> ลูกชอบจักรยานเนาะ โอ้ย เออ ลมแหละตอนนี้ดีแล้วพี่น้องเมื่อกี้แดดร้อนร้อน โอ้ยหนังสือพิมพ์ฉันหล่น เนี่ย เอาน่ะแล้วหล่นจากเล่มไหนล่ะทีนี้ <laughs> เอา โฆษณาหล่นจากเล่มไหนล่ะเอาใส่ไปเลย บ้านใครไม่ได้ก็ช่าง <laughs> โอ้ผักเสียนก็เต็มเลยพี่น้อง แบบนี้ก็ผักเสียนนะแต่เป็นผักเสียนอีกแบบหนึ่งจ้ะมันตามรั้วเนาะเต็มเลย โอ้โหออกดอกแล้วออกตูมแล้วจ้ะ กำลังเป็นดอกเป็นดอกก็มี บางที่ก็พูดผิดพี่น้อง ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมา หลงหลงลืมลืมนะ หลงหลงลืมลืมพูดผิดผิดถูกถูกเอา <laughs> เออ พูดผิดผิดถูกถูก ใช่เจ้าของหรือเปล่าเลี้ยวรถนะ จะขอดอกไม้ ไปส่งก่อนโตก่อนพี่น้องเหลืออีกตั้งสองรถจ้ะ แต่ว่าบางที่ฉันส่งไม่หมดหรอก ฉันชอบพูดแต่ว่าเนาะ <laughs> ไม่สบาย ไม่สบายแน่เลยหรือว่าเหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนแหละนี่น้ำฉันก็หมดแล้วไม่พอแล้ว สงสัยจะกลับบ้านเลยเอาเดี๋ยวเอาหนังสือพิมพ์ใส่รถที่กองเอาไว้หนังสือพิมพ์ที่กองไว้เอาเดี๋ยวเอาใส่รถแล้วก็กลับบ้านเลยไม่ส่งต่อไม่ไหว น้ำกินไม่มีแล้ว โอลีก็จะทำงานหลานพักเนาะ โอเคจ้ะ มาดูดอกไม้แล้วก็มาคุยด้วยจ้ะเนาะ ไม่มีคนคุยด้วยเนาะ ขอบคุณหลายๆจะมาฟังกัน <laughs> ชมดอกไม้ด้วยเดี๋ยวให้ชม ให้ชมให้ดูดอกไม้จะหอมหอม เดี๋ยวถ่ายกับบ้านให้ดูกับบ้านมีหลายสีจ้ะเนาะกับบ้านยังไม่บานบ้านฉันมันไม่มีแดดหลายเหมือนทางนี้เนาะ จ้ะ โอเคไปแล้วจ้ะ เนาะสวัสดีจ้า